ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการจัดอบรมเวิร์กช็อปการเต้นที่ได้คณะ Battery Dance Company หรือ BDC บินตรงมาจากสหรัฐอเมริกา เพื่อมาถ่ายทอดให้กับน้องๆเยาวชนไทย ได้มีโอกาสฉลองความสัมพันธ์ 180 ปีไทยอเมริกัน ซึ่งตลอดเดือนกรกฎาคม เป็นการฉลองและพูดถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสองชาติ คณะ Battery Dance Company หรือ BDC เป็นคณะเต้นที่เดินทางมาจากนิวยอร์กก่อตั้งและเปิดการแสดงมายาวนานถึง 36 ปี ซึ่งรูปแบบการเต้นจะเป็นการดึงแรงบันดาลใจจากแหล่งต่างๆ มาใช้ในการออกแบบท่าทาง ซึ่งส่วนใหญ่จะสะท้อนเรื่องสังคม ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่เห็นได้ทั่วไปในสังคมของประเทศสหรัฐอเมริกาครับ และก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่เยาวชนไทยทั้ง 120 คน จากทั้งอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย มูลนิธิสุภานิมิตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยช่างทองหลวง ศูนย์พิทักษ์สตรีและเด็ก สหไทยมูลนิธิ ได้มีโอกาสเรียนรู้หลักสูตร Dancing to Connect ที่มีเป้าหมายส่งเสริมความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศ โดยการเปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถเข้าถึงนาฏศิลป์ได้ พร้อมกับการพัฒนาเยาวชนให้เป็นผู้นำในอนาคต ด้วยการฝึกฝนทั้งด้านทักษะและกระบวนการความคิด ซึ่งเด็กๆจะได้มีโอกาสใช้ความคิดสร้างสรรค์ โดยการออกแบบท่าทาง เพื่อนำไปแสดงในวันสุดท้ายหลังจากจบหลักสูตรครับ
ก็แลกเปลี่ยนทั้ง จะเราก่อนที่เราจะมาทำ warm up อะค่ะเราจะนั่งเป็นครึ่งวงกลมเราจะคุยสื่อสารกันประมาณแบบว่า แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันประเทศไทยมีวัฒนธรรมอะไรแล้วก็ ที่ประเทศของ ประเทศค่ะก็มีวัฒนธรรมยังไงก็แลกเปลี่ยนกันค่ะ
ก็อย่างเช่นว่า เขาจะมีคำถามมาบอกว่า ทำยัง ให้คิดมาหนึ่งคำใช่ปะให้คิดมาหนึ่งคำที่แสดงออกถึงความเป็นไทยเราบอกเขาไป
ใช่
เราก็บอกเขาไปแล้วเขาก็สนใจค่ะแล้วก็ถามว่ามันเป็นยังไงอย่างการละเล่นใช่ไหมการละเล่นของเด็กไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เขาสนใจโดยเฉพาะเป่ากบ กับเดินกะลาค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะมาประยุกต์ในท่าเต้น
ค่ะใช่ๆเอามาประยุกต์ใช้ในท่าเต้นค่ะ
การผสมผสานดึงเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นที่คนไทยคุ้นเคยเข้ามาใช้ในการออกแบบท่าทาง เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของการเรียนรู้ประสบการณ์การเต้นผ่านวัฒนธรรมครั้งนี้ ทั้งการละเล่นเป่ากบ กระต่ายขาเดียว รำไทย ดอกบัว สิ่งเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกความเป็นไทย ซึ่งก็ถูกนำมาใส่ไว้ในการแสดงเช่นกัน คาเมน นิโคลสมิธหนึ่งในทีมนักเต้นจากคณะ BDC และวิทยากรเล่าให้ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิงฟังว่าโปรแกรมการฝึกอบรมนี้เริ่มต้นจากประเทศเยอรมนีและประสบความสำเร็จมาก ซึ่งทางสถานทูตสหรัฐที่ประจำทั่วโลกเป็นผู้สนับสนุนส่งทีมให้เดินทางไปถ่ายทอดโครงการนี้ในหลากหลายประเทศ โดยการมาเยือนเมืองไทยของเธอและคณะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าเยาวชนไทยนั้นมีความคิดสร้างสรรค์และเก่งมากขนาดไหน
Why I think it's so popular and part of why we do it is because it gives us a chance to
คาเมน นิโคสมิธบอกผมนะครับว่าการอบรมนี้ได้รับความ นิยมเพราะมันทำให้พวก
learn about other cultures and have kids from other cultures learn about Americans
เขาได้มี โอกาสเรียนรู้วัฒนธรรม ต่างชาติ และเด็กที่เข้ามาอบรม ก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วัฒนธรรมอเมริกันในรูปแบบสนุกสนาน
in a fun way, moving our bodies, communicating through dance.
ผ่านการสื่อสารในรูปแบบการเคลื่อนไหว
The chance to learn about teamwork,
ร่างกายโดยการเต้น สิ่งที่เขารวมถึง ทีมเต้น Battery Dance Company ต้องการก็
the chance to take a risk
คือการที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ
and feel comfortable, the chance to try something new,
การทำงานเป็น ทีมเรียนรู้เรื่องความคิด สร้างสรรค์ในหลาก
the chance to learn how to be creative in a different way.
หลายรูปแบบ การผสม ผสานความคิด เปิดโอกาสให้นำพื้นหลัง ทางวัฒนธรรม
Thai children are already very creative in other arts.
สิ่งที่รักใส่ ลงไปในท่าทาง ซึ่งนี่ก็ถือเป็นสิ่งใหม่
These kids are learning jewelry, and a lot of them want to be jewelry designers.
สำหรับเด็กๆที่นี่
But to apply that creativity in movement is a completely new experience for them.
แม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่สิ่งที่เกิดจากการเข้าฝึกอบรมและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมครั้งนี้ ให้ประโยชน์มหาศาลแก่เด็กๆ เพราะนอกจากการได้เรียนรู้ความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรมแล้ว ถือว่ายังได้มีโอกาสโชว์ศักยภาพของเยาวชนไทยด้วย ซึ่งการใช้ศิลปะที่เป็นภาษาสากลมาเป็นตัวเชื่อมการสื่อสาร แม้จะมีความยากในช่วงแรก เพราะต่างกันด้วยภาษาวัฒนธรรม แต่เมื่อทุกคนเปิดใจเรียนรู้แล้ว นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรคในการเข้าถึงกันอีกต่อไป สิ่งเหล่านี้จะบ่มให้เด็กให้เขาได้รู้และเข้าใจว่าเมื่อโตขึ้นในอนาคต พวกเขาจะอยู่บนโลกใบนี้คนเดียวไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อโลกเดินทางเข้ามาใกล้กันมากขึ้น การเข้าใจความต่างจะช่วยลดช่องว่างความขัดแย้ง และจะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขครับ ธนากรชุมทองถ่ายภาพ สัตคุณตันทวีวิวัฒน์ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง เนชั่นทีวี รายงาน